สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 30 เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคนมักเลขค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของคนมักเลขงวดที่ผ่านมานะคะ เล่าให้102 ค่ะพี่น้องคะเข้า1เข้า02นะคะพี่น้องเขาเป็น02เพราะว่าตัวนี้ เราบอกแต่ใดแต่ไรว่าภายในเดือนนี้นี่ให้นำก็คือตัวเลข102ก็สิออกวนกันอยู่นี่แหละพี่น้องออกวนกันอยู่นี่แหละพี่น้องก็เขาของเรามาอีหลีนะคะสำหรับ102เขามาเป็นตัวตัดเลน02นะคะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นตัวเลขสำคัญของผู้นำของประเทศนะคะพี่น้องมื้อนี้นะคะแอดก็เลยได้ติดตามให้นะคะสำหรับแนวทางของคนมักเลขค่ะได้มาแล้วนะคะพี่น้องคะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดแน่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะคนมักเลขค่ะสวัสดีนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้วังหนึ่งโอ้คักขนาดนะคะ
ครับผม
ค่ะ
<laughs> พอดี ลูกสาวเพิ่นว่าเพิ่นเปิดเบิ่งช่องแล้วรวยที่พ่อส่งเลขไปให้อะหนูเห็น 02
เอ้าเพิ่น ก็รู้จัก
เออผมเคยลงแกมาเห็นพอดีได้ว่า
อ๋อค่ะ
ส่งเลขไปลงช่องเลยเพิ่นก็เลยพอดีมันไปเห็น หลวงพ่อหรืออาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นให้70นั่นบ่
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเพิ่นเลยก็เลยเพิ่นเล่น702 102 ทั้งพี่ทั้งน้องได้คนละหลายอยู่ได้คนละ100
เอาปาด
200มัน
วู้สามตัวนี้บ่
ตรงๆเลยอะ
สามตัวนี้บ่ธรรมดานะคะถ้า200เนี่ย
เออ แม่นไปกับพี่กับน้องจนแม่เขาโทรมาถามพ่อพ่อ เอาเงินให้ลูกเลยไม่รู้ไม่ยังไม่รู้ถูกหวยมั้ง
<laughs> ค่ะ
แม่เพิ่นเห็นลูกเพิ่นเอาไปเอารับเขาโอนเงินเขาให้อะเนาะ
ค่ะ
แกก็รู้ เพราะมันแอบโทรศัพท์มันพ่วงกันนะ
อ๋อค่ะ
เงินเขาเงินออกแกเลยรู้แล้วไปซักเลยวันนี้นึกว่าพ่อส่งไปให้
ค่ะ
เอาพ่อเอาเงินที่ไหนส่งไปให้
ค่ะ
ก็ได้กันคนละ200 ร้อยคูณร้อยอะนะ
ปาด 200
เล่นลงทุนไป500คนละ500
โอ้โหเกินคุ้มแล้วนะคะ
ก็ แม่นครับ
ค่ะ
เป็นว่า หนูเบิ่งช่องแล้วรวยกับ
ค่ะ
ไปเห็นของหลวงพ่อท่านหนึ่งให้70หนูแล้วมารวมกันครับผม
อืมค่ะ
นี่คุณจะมีโชคเนาะ
ค่ะ
ซื้อจังไดก็ถูก
ค่ะ
ขนาดผม102แถวนี้ก็ FC ของผม100กว่าคนนี่ยังถูก70-80คน
โอ้ค่ะ
อืม โอเคครับเอาสี่ตัวเลย
ค่ะ สี่ตัวเลยติค่ะมื้อนี้ เอามีสายนอกเข้ามันก็เลยบ่ได้ยินจักหน่อยค่ะโอเคค่ะตอนนี้
5546
ห้าอันไหนนะคะ
เอาเริ่มต้น
ได้ได้
ไหม 66
ได้ 66
55
55
54
54ค่ะ
67
54แล้วก็67อันนี้คือสี่ตัวบ่คะ
บ่ครับบ่ให้สี่ตัวให้สองตัวก่อนมันสับสน
โอ้แบบใดนะคะเอาไหม66แล้วก็55บ่คะ
แมนครับ66 55
ค่ะ
แล้วก็67
67ค่ะ
ครับผมแล้วก็ เอาสี่หาหรือหาสี่ก็ได้
อ๋อค่ะ
ครับผมสี่หางเด้อ
ค่ะ
ก็แล้วก็546
546ค่ะ
467
467ค่ะ
567
567ค่ะ
โอเคครับมีแค่นี้ครับผม
อ๋อ ค่ะ อันมื้อนี้ 1
คันหายซี่คันหายซี่ตัวเดียว
102
<laughs> สับสน
มื้อนี้102เฮาบ่ตามอีกติคะมื้อนี้สุดท้ายแล้วเดือนนี้
เออ มันหมดเวลาเขาแล้ว
โอ้หมดเวลาแล้วเนาะค่ะเนาะ
หมดเวลาเขาแล้วมันอาจสิทิ้งไปจักงวดสองงวดก็สิวกมาใหม่
อ๋อค่ะ
คันจะเล่นติดไว้ก็คือเล่นได้คัน มันเบิ่งแล้วมันบ่มีศูนย์บ่มีหนึ่งบ่มีหยังเลยคันมันสิติดไว้ก็เล่น20
อ๋อ ค่ะ
201ก็ได้ให้เพิ่นติดไว้
ค่ะ ค่ะ
201
ค่ะได้ค่ะ
เพื่อมันออกตัวเก่า
ค่ะ
โอเคครับ
อืมก็สิมี66 55 54 67นะคะ
ครับผม
แล้วก็สิมี546
อ่า
467
อ่า
567แล้วก็ติดไว้ตัวหนึ่งอันนี้คือกันไว้ก็คือ201สำหรับเดือนนี้นะคะ201
ครับผม แมนครับ
ได้ค่ะ
มันต้องออกสามตัวจนได้แหละไอ้201 102เนี่ย
อ๋อค่ะ
เขา จะเอาออกช่วงไหนกันนั่นแหละ
นับยามเราเผลอ
ยามเขาเผลอเพราะมันสิเว้นงวด สังเกตว่ามันตั้งแต่มันไล่ออกมาตั้งแต่11 15 16แล้วก็
ค่ะ
เอาสองก็ยังมาอีกแล้วกลับมา12แล้วกลับมา57แล้วก็มาเข้า02ติด
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันเวียนอยู่แค่นี้ แต่ถ้าผู้ใดมีเลขสามนี่จะเป็นเลขสามมายากที่สุด
ค่ะ อืมค่ะ
สามมาโอ้ยโดนแล้วบ่มา
โอ้อีหลีนะคะบ่เห็น3ในช่วงนี้นะคะ
แม่นครับแม่นก็ผู้ใดติดเลขสามไว้ก็เสียเงินซื่อๆแล้ว
อืมค่ะ
วันนี้ก็มีส่ำนี้
ได้ค่ะ
ครับผม
จ้า นะขอบคุณหลายๆ
ก็ส่งไปให้แต่เมื่อวานนี่แหละแล้วบ่เห็นแอดอ่านกันเลยอ่ะโทรไปใหม่ก็น่าข่าวเพิ่น บ่ได้เบิ่งไลน์
เบิ่งอันบ่ทันได้เบิ่งค่ะว่าอยู่เพราะว่าเห็นคนมักเลขว่าอันเบิ่งแล้วรวยเอาไปดำเนินการได้เลยนะว่าซั่นก็เลยว่าเดี๋ยวมื้อนี้ถ้าเราบ่โทรมาก็สิเว้าเองค่ะ
<laughs> เพราะว่าภาค คันอันนี้ก็ให้ภาคเอาก็ได้คันผมบางผมก็สิโทรตามไปคันยังบ่ทันได้ลงอะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
จ้า
อ่า
จ้าเอามื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ครับมื้ออื่นเผื่อ เลขสองตัวบางทีมัน เดี๋ยวได้สิเพิ่มให้มื้ออื่น
มื้อ
เลขใหญ่เนาะ
อ๋อรัฐบาลไทยเนาะค่ะมื้ออื่น
ถ้าด่วนสายด่วนให้เป็นสาย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
จ้า
ประมาณสองตัวนี่แหละ
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากคนมักเลขนะคะแนวทางตำลาวนะคะไปพี่น้องคะเอาแนวทางนี้นะคะของคนมักเลขนะคะมี66 55 54นะคะ67แล้วก็201นะคะ3ตัวนี้5 4 6 4 6 7 5 6 7นะคะพี่น้องคะ201นี่กันไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นอันเลขของผู้นำคนสำคัญของประเทศนะคะไปพี่น้องคะทั้งเพื่อนบ้านเฮานะคะพี่น้อง เอาบัดนี้นะคะแนวทางของคนมักเลขงวดที่ผ่านมานะคะ เข้า02เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะคะตัวที่ว่าเนี่ยล่ะพี่น้อง ตัวเลขที่สำคัญเกี่ยวกับผู้นำของประเทศเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะ เข้าตัวนี้ค่ะ02นะคะพี่น้อง บางท่านบางคนเนาะ1กับ7ก็ตัวเดียวกันพี่น้อง สิได้3ตัวคือได้บ่เถาะเนาะแต่คนเพิ่นซื้อตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ102นี่เอาไปใส่เป็น702นี่3ตัวพุ่นนี่พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางตำลาวมื้อนี้นะคะแนวทางจากคนมักเลขนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะแนวทางจากคนมักเลขนะคะอย่าลืมค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคนมักเลขค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ